ก็สวัสดีนะคะ ชื่อปูพัชรีค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Mikiwuu หรือจริงๆทุกคนก็จะรู้จักในชื่อมิกิค่ะ สินค้าของ Mikiwuu นะคะ โดยรวมก็จะเป็น accessory มีต่างหู มีเคสโทรศัพท์ แล้วก็มีกระเป๋า ซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มจะเป็นเพิ่มลายเป็นรองเท้า คือเราจะไม่ได้ fix อยู่ว่าเราเป็นแบรนด์ที่ขายอะไร แต่เราขายความเป็นตัวตนของแบรนด์มากกว่า เราว่าเราเจอ inspiration ในทุกๆที่มากกว่า ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวทะเล เราเจอเปลือกหอยอยู่ตามชายหาด เราเจอปลาดาว เราเจอปลาอยู่ในน้ำ ทุกอย่างมันสามารถเก็บเอามาเป็นไอเดียในการทำของได้หมดเลย พูดถึงความอดทนในการทำงานชิ้นแรกเนี่ยไม่ใช่ชิ้นที่ออกมาสู่สายตาทุกคนแน่นอน เราต้องมีการพัฒนา มีการใส่รายละเอียดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ระหว่างการออกแบบใส่ต่างหู ต่างหู ท่านต่างหูหนักคนใส่ก็คงไม่โอเค ไม่สามารถใส่ได้ทั้งวัน เราก็พยายามทำต่างหูที่น้ำหนักเบา แต่ยังมีดีไซน์ที่ยูนิคอยู่ ถ้าหัวใจสำคัญของ Mikiwuu ก็จะเห็นได้จากโลโก้นะคะ ตัวโลโก้เองเนี่ยก็เป็นรูปหัวใจอยู่แล้ว เราก็จะแทรกโลโก้รูปหัวใจเนี่ยเข้าไปใน Product ทุกชิ้นของเราค่ะ เพื่อที่จะให้แสดงถึงความว่าเราเนี่ยใส่ใจในการทำนะ ทุกอย่างมันเป็นแบบ Hard made ทุกชิ้น Mikiwuu ไม่ได้ขาย Product ใด Product หนึ่ง เพราะว่าต้องการขายความเป็นตัวเอง ดังนั้นเราก็เลยไม่จำกัดว่าเราจะต้องขายแค่ต่างหูณวันหนึ่งที่โอเคโทรศัพท์เริ่มเป็นของชิ้นหนึ่งที่มันอยู่ติดตัวเราอยู่ตลอด มันเหมือนเป็น accessory ที่เราต้องใส่มันด้วยอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราน่าจะ apply Mikiwuu ลงไปในเคสโทรศัพท์ด้วย เพื่อที่จะให้มันดูครบลุคกับเรามากยิ่งขึ้น เราใช้ต่างหูแล้วเราก็มีของที่เข้ากับเคสโทรศัพท์ด้วย สำหรับช่วงซัมเมอร์อากาศร้อนๆอย่างนี้ก็สาวๆหลายคนก็น่าจะอยากไปเที่ยวทะเลเนาะ Mikiwuu ก็เลยมีลุคที่จะมาแนะนำสำหรับสาวสองสไตล์ด้วยกัน อาจจะเป็นสาวเปรี้ยวๆ แล้วก็สาวสนุกๆสไตล์หนึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สาวเปรี้ยวดูก่อนดูซิว่าของของ Mikiwuu เนี่ยจะทำให้สาวเปรี้ยวเนี่ยดูเปรี้ยวยิ่งขึ้นได้ยังไงบ้าง เรียบร้อยนะคะสำหรับสาวเปรี้ยวๆที่อาจจะเน้นชอบสีแดงเป็นพิเศษ อาจจะมีหลายคนชอบทาลิปสติกสีแดงเหมือนเรา แล้วก็ลองจัดมามีที่มีแว่นตากันแดด มีเคสโทรศัพท์ มีต่างหู มีรองเท้าที่เข้าชุดกัน สำหรับอีกลุคนึงนะคะ เป็นสาวสนุกสนุกหวานๆหน่อย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าของของ Mikiwuu จะทำให้สาวลุคนี้ออกมาสวยน่ารักได้ยังไงบ้าง เสร็จแล้วนะคะกับลุคของสาวหวานๆสนุกสนุกแล้วก็เลือกเป็น Signature Phone Case ของ Mikiwuu ที่ทำให้ลุคนี้ดูเด่นที่สุด แล้วก็เสริมด้วยต่างหูลายสับปะรดที่ทำให้รู้สึกตัด contrast กับลุคโดยรวมค่ะ ช่องทางหลักที่ทุกคนจะสามารถติดตาม Mikiwuu ได้ก็จะเป็น Instagram ของ Mikiwuu แล้วก็สั่งซื้อผ่านทาง ไลน์ ตอนนี้ถ้าใครหลายๆคนรู้สึกว่าแค่เห็นรูปมันไม่พออยากจะมาดูของจริง ตอนนี้เราก็มีช็อปอยู่ สาม ที่ค่ะ ที่มีวางของของ Mikiwuu อยู่ อย่างเช่นที่นี่ที่ The Wonder Room นะคะ อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น สาม ค่ะ แล้วก็จะมีอีกที่นึงเป็น Something Boudoir ที่เซ็นทรัลเอมบาสซีชั้น สาม เหมือนกัน แล้วก็จะมีอีกที่นึงถ้าใครผ่านไปแถวสุขุมวิทก็จะมี อยู่ที่ Fetching Shop สุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ